สบายดีป้าลุง
สวัสดีป้าลุง เอา
สวัสดีครับทวด เอา <laughs> หมุดจอมาตบ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาสุผู้สุคน
โอ้ย ส่งตัวนี้ใส่แก้วเนี่ย
มึงเบิ่งดูสุดที่มึงใส่มาหาอยู่หากินนะ
เอา
มึงได้ลูกข่อยนะพี่น้อง
ไม่ใช่ละ
พูด
เอี้ยง
ลงมาลูกลงมา ไปไปไป
ไปหาขัวเขียด
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยของปี บ่าวมีฮะกะว่าง สิลงห้วยสิไปหาควายเขียดทรายกัน จักสิได้บ่ได้ คันอยู่ห้วยโมงนะ มีชัวร์เองว่ะเฮ้ย มันผื่นนะ มันดีใจแบบว่า <laughs> มันเห็นป่าเด้ มันบ่เคย เฮาบ่เคยพามันเลาะป่าจักเทื่อ ลม หลายผู้หลายคนกะสงสัย พี่น้องสงสัยบ่ ถ้าเป็นนกเอี้ยงธรรมดาน่ะนะ หรือว่าเฮาเลี้ยงก็ตามแต่ เฮาเลี้ยงไว้ในกรงก็ตามแต่ มึงสิฮู้ปานใด มึงก็บ่ไปนำคนดอกปะ อีหลี บ่มีทางว่ามันสิไปนำคนนะ เฮาบ่เคยเห็นว่านกเอี้ยงมันสิไปนำคน ตัวแรกของโลก
ทุกวันนี้บ่กลับบ้านแล้ว
บ่เมือแล้ว บ่เมือบ้านแล้ว
กลายเป็นนกเราไปแล้ว นี่เอามาตะกบให้มันกิน
ระวังมันจิกตาเอานะ พี่ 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 ลงพี่ ระวังอยู่พี่น้อง เฮาก็พยายามแบบ เฮาบ่หันหน้าแบบไปสู่ แบบไปจ้องหน้ามันโดยตรงแบบนี้นะ เฮาก็ว่าแบบนี้ เฮาก็เงี่ยงๆ หากมันบ่เฮ็ดหยังเฮาดอก คันมันสิเฮ็ดเฮา มันบ่อยู่นำเฮาดอกเว้ย ขนาดเฮาตีมันหา ตีมันจนสิตาย มันยังบ่ไป <laughs> โอ๊ย ตีน้องทำไม สงสารว่าสิวะ เขาจะปลูกผัก เฮาตีให้มันเมือนะ มันยังบ่เมือ
เขาปลูกหญ้าวะ
แม่น เขาจะปลูกหญ้า เฮาสิลงห้วยพี่น้อง ไปคุ้ยเขียดทราย มื้อนี้ อีมีบ่ทันเมือบ้านมื้อนี้
จะเมือช่วงบ่าย
สิเมือช่วงบ่าย เฮามีงานปาร์ตี้กันมื้อนี้ เฮาจัดไปลังสองลัง เอา
มันไม่ให้กันแดด
เอา
เอาน้ำนะมันยัง
มันซึมออกไปจากนี้นะ
มันยังนะ เออลง
อันนี้เป็นบริวารของเฮาเองพี่น้องเอ๋ยบ่แม่นบริวารเจ้าแม่นาคีเด้อ แม่นบ่เอี้ยงลูกหลานคำแพง
น้ำบ่ทันแห้ง
น้องดำบ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้นะ ในบ้านเขาเจ้าติดงานศพ คุยคุยเร็วๆนี้ มองนี่
บ่ถ้ามันแห้งมันสิมีหลายอยู่มันบ่ทันได้ขึ้นจากน้ำซ้ำส่วนหนึ่ง
เบิ่งเฮ้ยข่อยสิคุยก่อนมา เจ้ายืนให้กำลังใจซะก่อน ไปสิคุยนั่นน่ะดำ
อีดำ
อะไร
อันนั้นมันขุดแล้วไม่ใช่ขวย
ไหว
ตายลูกข่อยบ่ได้ล้างหน้าล้างตาพี่น้องเอ๋ย มาเจอน้ำห้วยนางก็ใส่เลิศผูนเต็มที่ค่ะ
เอา เล่นน้ำมันเล่นน้ำปกตินกอันนี้มันก็เล่นน้ำอยู่ได
เออ เลิศค่ะสัน
มันหนาวปะเอี้ยง
<laughs> น้ำได้เย็นให้กว่ายัง เอา
มันสนุกกับการอาบน้ำเฉยเลย
เออ อ๋อบ่ได้อาบน้ำหลาย
อีเอี้ยง
หลายเดือนลูกข่อยว่า หน้าก็บ่ได้ล้างหน้าก็ล้างหน้าเออ ล้างคนนี่
แล้วไม่ใช่ล้างแล้ว
ยังไปสอได้นางว่าพูน
ไป
<laughs> พี่น้องเอ้ย เขียดทรายบ่มี ขอโทษทีหลายๆสิหาขุดกบได้บัดนี้ขุดกบขุดเขียดล่าเขียดก่อน
ไปขึ้นให้หน้าว่ะโอ้เกลือด้วย
มาเด้อนางงาม
เอียกเอียก
โอ้ยดิน
เห็นหูพี่น้องเอ้ยหาก็เห็นหูแรกจักสิมีกบหรือบ่มีกบ จักสิกบดังแข็งหรือดังอ่อน โอ้ย เลิกขนาดเลยมันเป็นหูโคตร จิกหัวน้องดำใส่เอา บ่แมนที่จริงเขาขุดลงไปแล้วให้น้องดำซับ นิดๆหน่อยๆมาบ่าวสิขุดมา พอละ ตัวสาคร อีแม่มาเห็นนี่
โอ้พระเจ้า
มายืนน้ำ
อันนี้คือน้ำมรกต
เออ อาหารนะ สะออนออนซอนน้ำมรกตพี่น้องเอ๋ย
เห็นเขาบอกว่า กินแล้วจะเป็นอมตะแม่นบ่ดำ <laughs> อันนี้ก็น้ำจากธรรมชาติเนาะ รอบๆนี้ก็สิแห้งเบิดเรียบร้อย ยังเหลือตรงนี้แหละ โอ้ยฉันเห็นปลาข้อ เห็นบ่ดำ นั่น
ใส่อะไรรอพี่น้องจ๋า
เอาปลาขอมันอยู่ในไหนมี
เฮ้ย แสดงว่าเขาบ่ต้องซื้อน้ำเลย
ใครจะมาตักถามหน่อยสิ
แบบนะ
ก็น้องหามาตัก
แซ่บ
กระแสบพะแหละแย่งกิน
แสดงว่าเขาใส่ผงชูรส
เอา
เอาเห็นปลาขอ
ฉันอยากจะถ่ายรูป นี่พี่น้องจ๋า เฮาบ่จำเป็นต้องไปฮอดอุบลพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็มีคือกันจ้ะ
อันนี้มันน้ำสร้าง
อ้าว บ่ มันมรกตติ
มรกตนะมันออกสีเขียว
อยากให้มันครึ้มเด้อพี่น้อง เออ แดดส่องมา
บ้านเฮาคือเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ ลงไปดูดำมันเลิกแค่ไหน
อีหนาว มึงมันเลิก มึงสิสาบ่ห้วย
เลิกเด้อ อาจารย์
โอ้
กินฮอดเดือนใด
มึงดูนี่งัวควายมาอัน
มันอยากมากิน
เออ มันก็ลงบ่ได้ดอก น้ำห้วยอึดติ งัวควาย เซิร์นลงไปกินอยู่ห้วยพุ้นจ้า
มันก็บ่กล้าลง แต่มันสิยืนกินต่ำๆ นี่แหละ
ลูกข่อยอยู่ไสพี่น้อง
เอามาจากกูเป่ง
ขุดกบบางใดนี่ก็บ่ได้ซ้ำ เอี้ยง
เอี้ยง เอี้ยง เอี้ยง
เอี้ยงเอ้ย เอี้ยงน้อย มันลงมาแล้วจากต้นไม้
หาผู้เจ้า
ไปเอาไปกินแป้งมา
พี่น้องจ๋า เราไม่ต้องไปกระโดดที่ถึงอุบล เรากระโดดตรงนี้เลยก็ได้
กระโดดอยู่ดำ เย็นเลย
เย็นเท่าไหร่ และปีนี้นะฝนมันมาช้าเด้เฮ้ย ประมาณกุมภาพู้นแล้ว คิดว่า
อันนี้มันบ่ทันได้ลงซ้ำ
อ๋อ ยังเต็มอยู่ เอี้ยงน้อย เอี้ยง เอี้ยงน้อย พี่น้อง ตกลงนะ มาหาหยังกันแท้ หื
ได้เยอะแยะ นี่ พี่น้อง อีปู อีปูตัวแม่
หนึ่ง
เออ มะขาม <laughs> มะขามอ่อนนี่ เอาไปก้อยส้มแจ่วหวาน
เออ
อันนี้มะขามเจียง มะขามเจียงคือเป็นมะขามนอกฤดู
ไป ลง
พอดีแซ่บ
นี่ลงวังตัวนี้ มาควายเบิ่งวัง วังน้ำสางหัน แล้วก็ขาเมือ
พระเจ้า
จอด ยอดมาก ตอนนี้เอี้ยงไปทางไหนวะ
หาผู้เจ้าแล้ว
เอี้ยง เอี้ยง มึงบ่เมือติ
มันบินมานะฮะ
หึ ได้ยินแต่เสียง เอี้ยงมาเด้อ
เอี้ยง เอี้ยง เอี้ยง
โอ้ เสียงหมู
กับกล้วยกับปลา กับกล้วยกับปลา
เอี้ยงน้อย ปกติสิเห็นอีตอกพี่น้องเอ้ย ปี 2017 พี่น้องเห็นอีตอก 2020 พี่น้องเห็นอีเอี้ยง สาย
เอ้า มันคือบินเมื่อก่อนแล้วนะ
บินไปแล้วได้ ไผว่าอ๋อมันบินไปก่อน อ้อมไปซื่อเดี๋ยวก็บินมา
เด่นนะมาอีกแล้ว
โอ้
เอี้ยงเอี้ยง
โอ้ ความแสบของมัน
ที่มึงเกี่ยงอะไร
ขุดขุดจังว่ากบ ไม่ใส่ เป็นฮูลงไปจังได
ดี
ลองขุดเบิ่งดู ได้กะปูกันมาแล้วนะ ปูมันกระเดาะ พี่น้องเอ๋ย ภาพที่คุ้นตานะพี่น้องเนาะ บ่าวหมี ปีที่แล้วนี่นางมานได้ หุ่นนางก็บ่ได้ปานนี้ ปีนี้รู้สึกว่ามึง
ผ่านไปปีอีกปีก็เรื่องธรรมดา เราก็โตขึ้นอีกนิด
มึงจะเป็นช้างใช่ไหม งามบ่ ดอกสีม่วง
หอมดอกผักกะแยง เอี้ยง มึงจะกินหยังเอี้ยง ปีนี้มาขุดกับอีเอี้ยง ทำไมไม่แย่ดูดำคือเลิกแท้
ไม้ก็บ่มี
มันไปคาฮากไม้นะ
ปีนี้น้ำหนองยังอยู่
ดำมาจกเอากบตรวจ
ของปีแล้วนี่ฝนถิ่มเด้เนาะ ฝนถิ่มสวง สะพะเลิกแต่เฮ้ย เธอคือบ่ขุดออกเหง้าอันนี้นะ ธรรมชาติบ้านนา
ตัวนึงแล้ว
เสียมนอนติ
เขี่ยขึ้นได้ เสียมขึ้นแงกนะ
พี่น้อง เขี่ยกบขึ้นบ่ได้พะนะ
กะปู
อ้าว บ่
ดำมาโจกไปดำ นั่นดิ กะปูตัวแม่
งามบ่พี่น้อง งามเนาะ ไผบอกบ่งามนะ
บ่เอาไม้แง่ สิได้ฮู้มันเลิกบ่เลิก
ฮะ ไผว่าบ่งามเดี๋ยวนี้ เอา <laughs> หาเรื่อง สิหาเรื่องกับคนเบิ่งนะบัดนี้
มันกลายเป็นงูจงอาง
บรรยากาศบ้านนาบ้านป่าเฮาพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้ว่า น้ำบกน้ำแห้งขาดวังไปเบิดแล้วซั่นดอก เฮ้ย เฮ้ย อีแม่ลาวให้อัน เอาโพดไม้ลงในวังนั่นนะ บ่อนน้ำส้างเฮาพี่น้อง ปีนี้บ่ได้ลงมาขวัดเลย คันขวัดไว้ก็สิได้ทึบเลยนี่นะ งัวควายบ่ได้ดอก ขวัดส้าง สาส้าง ปกตินะ สาช่วงดำนาแล้วใกล้สิเกี่ยวข้าว อันนี้ฝนมันยังมาอยู่เด้ พายุยังมาอยู่ น้ำห้วยเพิ่นยังมา ก็เลยบ่ได้ลงมาสา <coughs> ไปเบิ่งวังตาแดงปะ โอ้ย น้ำคือเย็นแท้นี่ หุ่นลูกข่อย หุ่น โอ้ ตัวนี้นะนี่ ลูกฮวก ลูกฮวกเขียดแม่นาว ขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่เบิ่งจบคลิปเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อ น้ำคือเลิกบ่ดำ หืม ป๊าด ตัวลูกฮวก ลูกฮวกหลายอีหลี ดำ บ่ สิไปในนี้ ดำย่าง ย่างไปดูดำ โอ้ย โอ้ย ตกลง ตกลงน่ะบ่ได้หยังเลยพี่น้อง ตัดมาเปียกตัวเองอีกดู หัว <laughs> เปียกซื่อๆ ก็ดีคือกันได้มาเปิดหูเปิดตาแหน่ อยู่แต่ในเฮือน บ่ได้ไปไส โอ้ พาลูกสาวมาเที่ยวมื้อนี้ ถือโอกาสพานางออกมาหาอาบน้ำล้างหน้า ไม่ใช่อีแม่ให้บักซินอัน ลงมาทึบวางนี้ไว้นะ มีปลานะฮะ ฮะ
มาจีบเป็ด
สิ
ปลาโข
ขอบใจพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สิได้ขึ้นเมือแล้วเด้อบัดนี้ ธรรมชาติบ้านนาพี่น้อง สดชื่น สดชื่น อากาศไร้มลพิษเนาะ บ่มีพิษ ปลอดสารพิษอากาศก็เลย
มาป่านี่
ทึบเอาหยังทึบไว้ บ่ให้ควายลง พอได้กินกุ้ง ฮู้บ่นี่ ดำ บ่แม่นเนาะ กะปูคาย ฮูกะปูคาย
นี่เด้
น้ำยังอยู่พี่น้อง บ่ได้ลงมาใกล้ห้วยตั้งแต่อีพ่อตาย บ่ได้ลงมาใกล้เลย ลงมาเกี่ยวข้าวก็บ่ได้มาใกล้ห้วยซ้ำนะ เกี่ยวแล้วแล้วก็ขึ้น
ลงดำนา
<coughs> ขึ้นเมือแล้วพี่น้อง ขอบใจหลายๆ เบิดสุคนที่เบิ่งจบคลิปเด้อ เนาะ
เป็นรังใหญ่แท้
อันแหละอีแม่ลาวให้มาเอาพันทึบหนามลง บ่หนามกะอิหยังก็ได้ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบใจหลายๆ ที่ทนเบิ่งคลิปนี้จนจบ เฮ้ย นางเอกฉัน ไปลูกเมือ